สวัสดีครับผมดั้มเล็กเมืองขุขันธ์ครับผม วันนี้เอาเจ้าไมโคร พี ซี สามสิบ มาลงงานอยู่อำเภอภูสิงห์ครับ ขุดสระเลี้ยงปลานิลครับผม ขุดหกบ่อครับ อันนี้เจ้าของอยู่กรุงเทพครับ ไม่ได้ลงมาดูเลยครับ เขาบอกขุดตามใจไมโครเลยครับ ผมเลยจัดให้ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็ได้ประมาณสองบ่อครึ่งแล้วครับ ใครสนใจนะครับผม ขุด บ่อขุดสระ ฟุตติ้ง โทรสอบถามได้นะครับผม ราคาคุยกันได้ครับ วันนี้มาลงอยู่อำเภอภูสิงห์นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสระนะครับ เลี้ยงปลา วันนี้ไอคนขับมาลองงานครับผม คนขับมืออาชีพ ขับสองร้อยครับ วันนี้มาลองจับดูเจ้าสามสิบครับ ใครสนใจนะครับทำโคกหนองนาก็ได้นะครับ อันนี้เจ้าของบอกว่าขอลึกเมตรหนึ่งนะครับ นู่นนะครับ คนขับอีกคนหนึ่ง